ซื้อวัคซีนนะคะ เดิมเนี่ย
ครับ
รัฐบาลเห็นชอบที่จะซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกา60 ล้านโดสนะคะ ใช้งบประมาณ 18,000 กว่าล้าน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีมากถึง 60 ล้านโดส บวกกับ กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรค เรื้อรังอะค่ะ
อ่ะ
โรคไตโรคเบาหวานแบบนี้ค่ะ เวลาเขาฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันมันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือ ต้องการ ยาที่เป็นแอนติบอดีที่ออกฤทธิ์ระยะยาวค่ะ หรือว่า long antibody เพราะฉะนั้นก็ครม.ก็เห็นชอบที่จากเดิมที่จะซื้อแอสตราเซเนกา 18,000 ล้านเนี่ยก็เปลี่ยนจาก 18,000 ล้านเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ก็ซื้อวัคซีนเพียงแค่ 35 ล้านโดส จากเดิม 60 ล้านโดส
อืม
แล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยก็ไปซื้อยา แอนติบอดีแบบออกฤทธิ์ระยะยาวค่ะอีก
อืม
250,000 กว่าโดส อันนี้ก็ใช้งบ 7,500 กว่าล้านค่ะ
ค่ะ